ลูกสาวแม่ค่ะ ลูกสาวแม่พูดเพราะมากใช่ไหมคะ ค่ะ ลูกสาวแม่ใช่ไหมคะ โอ้นี่ก็ลูกสาวแม่ใช่ไหมคะลูก อ๋อลูกสาวแม่ ลูกสาวแม่พูดเพราะใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะ ค่ะหนูลูกสาวแม่หนูพูดเพราะใช่ไหมคะ ค่ะ หนูลูกสาวแม่ ค่ะ จ๋า จ๋า ค่ะ ลูกสาวแม่ สองสาว